ครับกราบสวัสดีครับผมไอ้เบิร์ดเขยอีสานนะครับ วันนี้ก็ จะพามาที่วัดป่าสรโยนะครับ วันนี้ที่วัดป่าสรโย ตำบลกุดเขาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ วัดป่าสรโย นะครับโดยมีพระอาจารย์ไพฑูรย์โชติธรรมโมนะครับ เป็นเจ้าอาวาสนะครับ วันนี้จะพา วันนี้จะพาไปดูชมบริเวณวัดนะครับ มากราบสิ่งสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในด้านหน้าด้านนี้จะเป็นซุ้มประตูโขงนะครับ เป็นซุ้มประตูโขง อ่าอ่าเรียกว่าซุ้มประตูร่วมใจนะครับ ซุ้มประตูโขงด้านหน้าจะมีพญานาคอยู่สององค์นะครับ ก่อนจะเข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในนะครับ ก็ กราบปูพญานาคด้านหน้าประตูก่อนขอพรนะครับ ให้มีโชคมีลาภให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ก่อนจะเข้าไปด้านในนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ ครับทางด้านนี้ก็จะเป็นปูอ่าปูพญานาคนะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าเสียนนะครับ ด้านขวามือก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพากราบสักการะก่อนนะครับ แล้วก็ไปกราบทางด้านซ้ายนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ประตูวัดป่าสรโยซุ้มประตูโขงก็แวะกราบสักการะขอพรจาก ปู่องค์ปู่พญานาค นะครับห้าเสียนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอกราบไหว้ก่อนแล้วกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะมุหะกะสุภุ นะยะคะ อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ นาคีนาคะลาโภ ลาภะโภคาโภคะนะมามิหัง ปะสิทธิมังนะโมพุทธายะมะอะอุ ข้าพเจ้าขอพรองค์ปู่พญานาคเก้าตระกูล ขอบารมีปู่เปิดโชคเปิดลาภเปิด ดวงเศรษฐีเปิดความก้าวหน้าให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ครับผมหลังจากขออ่าสิ่งจากอ่า ขอพรจากปู่พญานาคด้านขวามือแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวจะพาไปด้านซ้าย นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปด้านซ้ายกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือ องค์ปู่ด้านซ้ายมือนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังผมนี้นะครับ ด้านซ้ายมือ โอเคนะครับ ดูด้านหลังก็ สวยงามนะครับ ประตูซุ้มประตูโขง นี่นะครับ เดี๋ยวพาขอพรอีกปู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ปู่ด้านที่อยู่ด้านซ้ายนี่นะครับ มาขอพรพร้อมกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะมุหะ กะสุภะ นะยะคะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนาคีนาคะลาโภราภะ โภคาโภคะนะมามิหังปะสิทธิมังนะโมพุทธายะมะอะอุ
ครับผมก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เข้าไปผ่านซุ้มประตูโขงนะครับ ด้านบนซุ้มประตูโขงนี่นะครับ ด้านบนซุ้มประตูโขงเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ ด้าน ด้านบนซุ้มประตูโขงทางข้างบนนี้นะครับ มันจุไปด้วยของศักดิ์สิทธิ์ เยอะมากนะครับ ของศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก เดี๋ยวผมจะให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ซุ้มประตูซุ้มประตูโขงวัดป่า โสระโยนะครับ ตำบลกุดเขาอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นนะครับ ประตูโขงร่วมใจนะครับ วัดนี้มีเจ้าอาวาส ประจำอยู่ที่วัดนะครับ หลวงปู่ไพฑูรย์โชติธัมโมนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านขุมดินนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใจกลาง ด้านหน้าซุ้มประตูโขงเลยนะครับ ดูนะครับ ด้านหน้าใจกลางซุ้มประตูโขง ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ตรงกลางซุ้มประตูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพทางด้านบนนะครับ อ่า ด้านบนนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ซุ้มประตูโขง ดูนะครับ ดูนะครับ มีความใหญ่มากครับ ซุ้มประตูโขงนะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งฝั่งอีกด้านหนึ่งนะครับ ความกว้างประมาณสัก จะด้วยสายตาน่าจะสักหนึ่ง สองสามสี่ น่าจะสักสิบกว่าเมตรได้นะครับ ความกว้างของด้านซุ้มประตูโขง เดี๋ยวผมให้ชมอ่าภาพ ทางด้านบนนะครับ ด้านบนเจอรังแตนใหญ่มากนะครับ เจอรังแตนใหญ่มาก ครับผมหลังจากเดินทางมาประมาณสัก หนึ่งร้อยเมตรนะครับหนึ่งร้อยเมตรก็จะมาเจอโขดหินตรงนี้นะครับโขดหินตรงนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ บอกทางนะครับ ถ้าแยกไปทางด้านซ้ายนี้ก็ไปพระธาตุเจดีย์ศรีสรโยนะครับไปสักการะพระธาตุนะครับถ้าทางขึ้นทางตรงที่เป็นคอนกรีตนี้นะครับ ทางทางคอนกรีตนี้ขึ้นไปบนศาลานะครับศาลาฉันที่มีของโบราณอยู่นะครับ ถ้าจะมาก็ขึ้นไปกราบสักการะวัตถุโบราณทางด้านขวามือนี้ก่อนนะครับขึ้นไปบนศาลานี้ก่อนนะครับ ทางตรงขึ้นไปเลยนะครับทางด้านตรงขึ้นไปเลยจะเป็น อ่า โนนโนนโนนสักหน่อยเนินสักหน่อยขึ้นไปบนศาลาเลยครับไป กราบพระประธานซะก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยอ่า วนรถกลับมาแล้วก็เลี้ยวไปทาง พระธาตุเจดีย์ศรีสรโยจะมีป้ายกำกับบอกนะครับป้ายกำกับบอก เดินมาหนึ่งร้อยเมตรก็ จากซุ้มประตูโขงก็ เหนื่อยเหนื่อยเอาการนะครับ ถ้าขี่รถมาก็ไม่น่ามีปัญหาโอเคครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปด้านในครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปด้านในขึ้นไปสักการะบนศาลากันครับ ครับเดินทางมาถึง ทางขึ้นหน้าศาลาครับจะเป็นเนินขึ้นสักหน่อยจะสูงสักหน่อยนะครับ ถ้าใครสะดวกจอดรถด้านล่างก็ ก็สามารถจอดได้นะครับมีพื้นที่ กว้างขวางนะครับในการจอดรถ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ สามารถนำรถขึ้นไปจอดข้างบนได้เลยนะครับ ไปเราไปกัน นะครับ ครับมาถึงตรงนี้ก็ เป็นอันว่าถึงตรงศาลาแล้วนะครับศาลา ศาลาใหญ่นะครับศาลาฉันนะครับมาถึงตรงนี้ก็เป็นอันว่าถึงแล้วนะครับด้านหน้าจะเป็นคลอง เล็กๆนะครับน่าจะเป็นคลองเล็กๆนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาเข้าไปกับ พระประธานแล้วก็ ดูวัตถุโบราณกันนะครับด้านในนะครับ ใครมา ที่อำเภอมัญจาคีรีนะครับจังหวัดขอนแก่น ก็แวะมาสักการะกันได้นะครับอย่าลืมมานะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ด้านในศาลาการประเรียนก็เป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ สายวัดป่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้สุภาพสตรีห้ามขึ้นอาสนะสงฆ์นะครับ ดูนะครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวผมจะพากราบ ไหว้ขอพรกันนะครับกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับอันนี้ก็เป็น จะเป็นรูป หลวงปู่เคียมโสริโยนะครับ นี่นะครับ ผู้ก่อตั้งวัดนี้นะครับผู้ก่อตั้งวัดนี้ นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหินอธิษฐานนะครับ หินโคตรเหล็กไหลกับหินสีทองนะก้อนใหญ่นะครับ เดี๋ยว ผมพากราบไหว้ขออธิษฐานกันครับ ครับเดี๋ยวเรากราบไหว้ไปพร้อมกันอธิษฐานไปพร้อมกันนะครับ ครับหลังจาก กราบพระแล้วเดี๋ยวผมพาไปดู พาไปดูวัตถุโบราณนะครับที่ขุด พบนะครับขุดขึ้นอยู่ที่วัดป่าสรโยนะครับ จะพาไปชมกันนะครับ ครับทางด้านซ้ายนี่ ถ้าเข้ามาจากประตูนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็น พระโบราณนะครับที่ทำการอัญเชิญนะครับ อัญเชิญขึ้นมาจากดินนะครับ อัญเชิญอัญเชิญขึ้นมาจากดินนะครับ จากนิมิตของครูบาไก่นะครับ ครูบาไก่เคยบวชเป็นสามเณรอยู่ อยู่วัดป่าโสรโยนะครับ ดูนะครับ มีวัตถุโบราณ ที่ให้กราบสักการะนะครับ อายุ อายุบางบางองค์นี่ ประเมินไม่ได้ก็มีนะครับ บางองค์ก็ หกร้อยเจ็ดร้อยปีนะครับ ดูนะครับ ทางด้านนี้จะเป็น ทางด้านนี้จะเป็นพระนะครับพระซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนด้านเทพนะครับด้านเทพที่อยู่ด้านขวามือนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ
ด้านเทพที่อยู่ขวามือนะครับ ตัวนี้จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงฤทธิ์ทั้งนั้นเลยนะครับ เหล็กไหล พญานาค ลูกแก้วนะครับ ทางด้านนี้นะครับนี่เป็นลูกแก้วแล้วก็มีเหล็กไหลนะครับ นี่ก็เป็นไหโบราณแล้วก็มีดาบ มีดาบโบราณพระขันโบราณนะครับ มีเรือนะครับเรือสำเภานะครับ แล้วก็พี่มีพระนารายณ์นะครับแปด แปดเสียน พระล่วงนะครับ เยอะ พระนารายณ์แผงสอนแล้วก็มีขวานโบราณมี ปลาช่อนสำริดนะครับ อีกมากมายนะครับที่อัญเชิญขึ้นมานะครับ ที่อัญเชิญขึ้นมานะครับลูกแก้วนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะครับมาขอพรกราบขอพร ทั้งสองฝั่งด้วยนะครับถ้ามาถ้าได้มานะครับ โอเคครับหลังจากกราบสิ่งสักการะศักดิ์สิทธิ์บนศาลาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีอีกสองสถานที่นะครับสองสถานที่คือพระธาตุเจดีย์กับ ศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็มณฑปหลวงปู่นะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ